อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับยินดีที่ได้มีโอกาสพบกับ พี่น้องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องที่เป็นสมาชิกของสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่ ธรรมอิสลามก็คงรู้จักคุ้นเคยกันกับผมดีนะครับ ยูซุฟนภากรนะครับณที่นี้ตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ ตำบลสำเภาล่มอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับที่ท่านได้เห็นเบื้องหลัง ของที่ผมยืนอยู่นี้ ตรงนี้คือสถานที่ ที่จะทำการก่อสร้าง โรงเรียนสอนศาสนาที่มีชื่อว่า โรงเรียนอัลอิคลาสนะครับ <coughs> ซึ่ง โรงเรียนอัลอิคลาสนี้ก็ คณะ กรรมการ ของสมาคมนักศึกษาผู้ใหญ่ธรรมอิสลามเขต2พระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็น เขต2ของสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ก็ที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะ ทราบดีนะครับหรือว่าคุ้นเคยว่า ผมเองก็เป็น อาจารย์หรือเป็นครูสอนศาสนาภาษาอาหรับ ที่โรงเรียนมินฮาอิสลาม ซึ่งอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่แหละนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ ออกมาแล้วนะครับแล้วก็คณะกรรมการของสมาคมก็เห็นว่า น่าจะได้มีการจัดตั้ง โรงเรียนที่สอนศาสนาและภาษาอาหรับในระดับของที่เรียกว่าระดับซานาวีนะครับก่อนทำดีละเมื่อมีดำริได้พูดคุยกันในกรรมการของสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่เขต2ในที่สุดก็ได้รับการวากัฟที่ดินมาณที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับจำนวน1ไร่กับอีก50ตารางวาแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์มี ผู้ที่ บริจาคเงินทุนทรัพย์ในการก่อสร้างเป็นเบื้องต้นจำนวนหนึ่งเพื่อให้เราได้ดำเนินการก่อสร้างไปนะครับซึ่งเราก็ได้เห็น อยู่เบื้องหลังของผมขณะนี้ก็ได้ทำรากฐานจนถึงวางคานชั้นที่1แล้วนะครับสำหรับอาคารเรียนของโรงเรียนอัลอิคลาสแห่งนี้ นะก็เป็นอาคารที่ ตั้งไว้ว่าจะเป็นอาคาร3ชั้นนะครับแต่ณตอนนี้ด้วยทุนทรัพย์ด้วยระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยเราจะทำตามแบบแปลนคือ2ชั้นก่อนแล้วจะมีการต่อเติมในภายหลังให้เป็น3ชั้นนั่นเองนะครับโรงเรียนแห่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่สอน ศาสนาและภาษาอาหรับในระดับซานาวีนะครับ ซึ่งจะถือได้ว่า เป็นแห่งที่2ของจังหวัด อยุธยาเลยนะครับ ขณะนี้เราได้มีการ กำหนดที่จะจัดงานหารายได้ในวันเสาร์ที่ 23 มกราคมซึ่งผ่านมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า เป็นช่วงที่ติดสถานการณ์ของโควิด จึงทำให้ไม่สามารถที่จะ จัดงานได้นะครับแต่ว่าการก่อสร้างเนี่ยไม่หยุดนะครับจึงทำให้เรายังคงดำเนินการก่อสร้างต่อไปนะในขณะที่เราก็เริ่มขาดแคลนทุนทรัพย์แล้วก็หวังว่า ท่านพี่น้องที่สนใจอยากร่วมทำบุญทำวะกัฟหรือทำซอดากอยาริยะห์นะในการก่อสร้างโรงเรียนสอนศาสนา ก็ยินดีที่จะ เข้ามาร่วมบริจาคหรือว่าร่วมให้การสนับสนุนในรูปแบบต่างๆอะไรก็ได้นะครับที่คิดว่าเป็นประโยชน์ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า อาคารแห่งนี้จะเสร็จจากน้ำใจหรือว่าน้ำพักน้ำแรงของกรรมการของพวกเราทุกคนนะครับ หวังว่าจะให้โรงเรียนสอนศาสนาอัลอิคลาศแห่งนี้เป็นอีกแห่งหนึ่ง ที่เป็นของเครือข่ายของสถาบันนักศึกษาผู้ใหญ่ของเราที่นี่เขต2นะครับเราก็หวังไว้ ก็อินชาอัลลอฮ์หลังจากนี้ถ้าหากว่าสถานการณ์ของโรคระบาด สงบลง เราก็คงจะได้มีโอกาสพบกันเพราะมีแผนการที่จะ ได้มีการจัดงานหารายได้เพื่อพบปะสังสรรค์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็หากว่ายังไม่มีโอกาสที่จะจัดงานได้ก็ท่านพี่น้องก็สามารถร่วม บริจาคกับเราได้หรือว่าจะติดต่อโดยตรงถึงผมเพื่อพูดคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับเบอร์ผมก็คือ 085 354 6490 ครับก็ขอฝาก อีกแห่งหนึ่งนะครับท่านพี่น้องที่มีสกาดมีสก็หรืออยากจะทำวะกัฟก็ยินดีนะครับขอเชิญร่วมบริจาคให้กับเราครับ ขอขอบคุณครับขอรับส่งตอบแทนทุกท่านครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์